เพราะยุคนี้มันหมายถึงว่ามารก็ดี สัตว์นรกในอเวจีก็ดี ก็ได้ผุดขึ้นมาเสวยชาติเสวยภพ เสวยในวิบากกรรม เขาเรียกเป็นการว่ากลียุค เป็นยุคที่ว่าสัตว์นรกก็ดี ที่เกิดขึ้นมา โอปติกะก็ดีเกิดขึ้นมา ขึ้นมาเสวยวิบาก เรียกว่ามาเบียดเบียนเพื่อมาทำลายล้าง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคก็ดี ทางใดทางหนึ่งก็ดี เกิดมาแล้วมีความอาฆาตพยาบาท สร้างเวรสร้างกรรมหนัก ฆ่าบิดามารดาก็ดีเหล่านี้ ฆ่าพระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ก็ดี นี่แหละเรียกว่า มนุษย์ผู้ที่มีศีลมีธรรมก็จะลำบาก แต่อย่าลืมด้วยว่า บุญกุศลที่เราทำจะเป็นผู้รักษา เพราะว่าเหตุว่าบุคคลที่เจริญในทานศีลภาวนา จะไม่ไปเกี่ยวข้องเรื่องกรรมสิ่งนั้น นั่นหมายถึงว่าธรรมธาตุของบุคคลที่เจริญในทานศีลภาวนา ก็จะมักใฝ่ประพฤติในศีลในธรรม ไม่ไปเกี่ยวข้องแวะในวิธีของโจร แห่งกรรม ที่ไปในทางอกุศล ดังนั้นแล้วถ้าผู้ใดไม่มีภูมิต้านทานแห่งบุญกุศล ที่ได้สะสมมา มันก็จะอยู่ลำบาก ทำให้เกิดความเดือดร้อน นั้นบุคคลใดก็ตามที่สามารถประคองชีวิตสามารถอยู่ได้ไม่เดือดร้อนจนเกินไป แม้ว่ามีความเดือดร้อนก็สามารถมีทางออก ก็นั่นแหละเรียกว่าบุญกุศลนั้น บุญเก่าก็ดี บุญในปัจจุบันก็ดี มันคอยหนุนคอยประคับประคอง ไม่ให้โยมนั้นล้มระเนระนาดไป ดังนั้นแล้วขอให้จำไว้ว่า อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย สิ่งที่สำคัญที่มีชีวิตอยู่ ก็คือได้มีโอกาสได้เจริญคุณงามความดีเจริญทานเจริญศีล และภาวนาให้มาก เพราะชีวิตมนุษย์นั้นไม่มีอะไรที่แน่นอน แต่ความตายไม่มีอะไรจะมาบอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ตายที่ไหน เป็นอะไรตาย ดังนั้นถ้าเราสามารถระลึกถึงความตายได้อยู่บ่อยๆ นั่นแหละคือมงคลแห่งชีวิต การระลึกถึงความตายแม้จะเป็นวันละหนึ่งครั้ง แม้ไม่ระลึกตลอดก็ดี ย่อมทำให้ผู้นั้นมีสติตัวสตินี้คือตัวสำคัญ แต่การเจริญสติเจริญภาวนา เป็นยอดแห่งธรรมทั้งปวง เพราะผู้ใดนั้น ถ้าขาดซึ่งสติแล้ว ก็ย่อมไม่สามารถจะรักษาคุณวิเศษหรือทรัพย์ได้ ดังนั้นการฝึกสติก็คือการฝึกการระลึกรู้ นั้นการฝึกสติให้รู้ตัวอยู่ว่าเรานั้นทำอะไร รู้วาจา กาย แม้กระทั่งความคิดแห่งมโนจิตวิญญาณ ที่จะเป็นไปในทางกุศลและอกุศลก็ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยสติคือตัวระลึกได้ นั้นการที่เรามีหิริโอตตัปปะ มีความเกรงกลัว มีความละอายต่อบาปเหล่านี้ ย่อมทำให้มนุษย์ทั้งหลายนั้น มีภูมิจิตที่เป็นเทวดา เมื่อผู้ใดมีภูมิจิตที่เป็นเทวดาแล้ว ก็ย่อมมีเทวดามาสถิตมารักษา ที่จะช่วยหนุนนำชีวิตก็ดี ส่งเสริมในการสร้างบุญสร้างกุศล ดังนั้นผู้ที่จะอยู่รอดปลอดภัยในยุคนี้และยุคหน้า คือยุคพระศรีอริยเมตไตรก็ดี อย่างน้อยท่านก็บอกให้เรานั้น ได้เจริญในศีลห้าให้มาก ถ้าศีลที่มันล่วงไป คำว่าล่วงไปนั้นเป็นอย่างไร คือเราได้ละเมิดแล้วก็ดี เมื่อเรามีสติได้มีโอกาสมาอบรมบ่มจิต ก็ขอให้เรานั้นได้ขอขมาต่อพระรัตนตรัย การขอขมาพระรัตนตรัยก็ดี เรานั้นจะทำอยู่ที่เรือนก็ดี สถานที่ที่เราปฏิบัติก็ดี หากผู้ใดนั้นมีหิ้งพระหิ้งเจ้า ก็ขอให้รู้ไว้ว่า ไม่ว่าเราจะบ่ายหน้ามาจากใด เมื่อจิตเราตั้งมั่นสงบแล้ว ก็เอาใจเรานั้นแลเป็นเรือน เอากายเป็นที่อยู่ เอาจิตตัวรู้นี้เป็นตัวสติ น้อมระลึกถึงพระรัตนตรัย ให้กล่าวคำระลึกว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ มาเป็นที่พึ่งในสรณะของข้าพเจ้า จนกว่าชีวิตข้าพเจ้าจะหาไม่ เมื่อจิตเราน้อมไปแล้วอย่างนี้ ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานสำรวมจิต สำรวมกาย สำรวมวาจาของเรา ทำจิตให้เราเป็นสมาธิ อันว่าจิตเป็นสมาธิเป็นอย่างไร จึงเรียกว่าจิตเป็นสมาธิ อันว่าจิตเป็นสมาธิก็คือจิตที่มันเข้าถึงความสงบแล้ว หากแม้ว่ามีอารมณ์ใดเข้ามารบกวนกระทบบ้าง ก็ให้มีสติระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจ อยู่ที่กายก็ดี จะมีองค์ภาวนากำกับอยู่ก็ดี นั่นคือพุทโธธัมโมสังโฆ พุทธังสรณังคัจฉามิก็ดีเหล่านี้ เพื่อให้จิตเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว การที่จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเขาเรียกว่าการเจริญฌาน นั้นฌานนี้สำคัญอย่างไรสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติ อันว่าฌานคือการเพ่งแห่งอารมณ์ อารมณ์ใดก็ตามที่เราเพ่งแล้วทำให้เกิดฌาน ไปในทางที่ทำให้เกิดปัญญา ทำให้เกิดความสงบ ทำให้น้อมจิตเข้ามาถึงอารมณ์แห่งกรรมฐาน ก็คือการเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่น้อมนำไปทำให้จิตเรานั้นเกิดความสละเกิดความปลงสังเวชแห่งกายก็ดีแห่งความไม่เที่ยงก็ดีแห่งทุกข์ อย่างนี้แล้วล้วนเป็นการที่เรานั้นเรียกว่าระลึกชอบ อยู่ในทางเดินสายกลางแห่งมรรค เมื่อจิตเรามีการระลึกชอบแล้วเรียกว่าจิตผู้นั้นย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิได้ นั้นบุคคลใดที่จิตจะเข้านอบน้อมพระรัตนตรัยจะเข้าไปสู่ในทานศีลภาวนาก็ดี จิตผู้นั้นต้องมีสัมมาทิฏฐิให้ได้เสียก่อน เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิชอบแล้วย่อมทำให้เห็นชอบได้ เมื่อเห็นชอบย่อมดำริชอบได้อย่างนี้ นั้นสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ ตัวนี้แลย่อมทำให้มนุษย์และบุคคลทั้งหลายไปสวรรค์ไปอเวจีก็เพราะเหตุนี้ แม้ว่าเรายังไม่กระทำก็ดีเมื่อเราสะสมความปรารถนาความคิดไว้ก็ดีย่อมทำให้เกิดการกระทำหากเรานั้นมีการดำริหรือเห็นผิดไปนี่เรียกว่าทำฝ่ายมารในอกุศลมันก็บังเกิด นั้นเมื่อเราเห็นผิด ไม่ได้ตรงในทางเดินแห่งมรรคเมื่อไม่ตรงอย่างนี้แล้วอกุศลทั้งหลายความปรามาสในศีลในธรรมมันก็บังเกิด นั้นการจะเจริญมรรคเจริญศีลเจริญภาวนาอบรมจิต ย่อมทำให้เกิดปัญญาได้ยากแม้จะเกิดแล้วก็น้อมนำปัญญานั้นไปในทางเสื่อม ไปทางในอกุศลจิต ทำให้เกิดอุปกิเลสทั้งหลายทำให้จิตนั้นเข้าถึงความลุ่มหลง ย่อมทำให้จิตนั้นปรุงแต่งให้เรานั้นปรารถนาอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่นี่แลคือวิถีแห่งกรรมทั้งหลาย